โอเค สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วเนาะ คุณครูชื่อนางสาว panumat sonbalee นะคะ หรือว่าครูฝนดาวเนาะ วันนี้เราก็มาพบเจอกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่หนึ่งกันเนาะนะคะ บทที่หนึ่งชื่อเรื่องว่า ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการวิจัยนะคะ ซึ่งคุณครูได้มีการจัดทำอีบุ๊กไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ นักศึกษาสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือว่า ลิงก์อีบุ๊กนะคะที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ให้ใน เครื่องมือนวัตกรรมเนาะ นักเรียนก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย หรือว่าสแกนเข้าไปดูได้เลยนะคะ อีบุ๊กอาจารย์ก็ทำไว้ตรงนั้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนนะคะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการวิจัยกันดีกว่าว่า เอ๊ะ ไอความรู้เบื้องต้นที่เราควรจะต้องรู้นะคะ เกี่ยวกับการทำวิจัยเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ อันเดี๋ยวเรามาเรียนกันดีกว่านะคะ เนาะ โอเค อ่ะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ เอาเรามาดูก่อน นะคะ มาดูว่าไอ้ความหมายของทฤษฎีการวิจัยเนี่ยคืออะไรนะคะ เขาบอกว่า ความหมายของทฤษฎีการวิจัยนะคะ ก็คือเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยระเบียบวิธีการวิจัยนะคะ ที่ได้รับการตรวจสอบและทดลองหลายๆครั้งนะคะ จนเป็นที่ยอมรับได้ว่าเป็นกระบวนการที่ทำให้ได้มา ซึ่งคำตอบที่ถูกต้อง นะคะ ก็ให้เกิดองค์ความรู้ใหม่หรือว่าทฤษฎีใหม่ๆนั่นเองนะคะเนาะสรุปง่ายๆเลยก็คือความหมายของทฤษฎีการวิจัยก็คือเป็นเป็นศาสตร์นะคะที่ ได้รับการตรวจสอบแล้วก็ทดลองหลายๆครั้งนะคะ จนเป็นที่ยอมรับว่าเป็นกระบวนการที่ทำให้ได้มาซึ่งคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ก็ทำให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นมาเนาะนี่คือความหมายของทฤษฎีการวิจัยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของความสำคัญของทฤษฎีการวิจัยนะคะ อ่ะเรามาดูความสำคัญของทฤษฎีการวิจัยคือคืออะไรนะคะ ความสำคัญของทฤษฎีการวิจัยนะคะ มีทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย สิบสองข้อนะคะ มีทั้งหมดสิบสองข้อนะคะ เรามาดูข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าความสำคัญของทฤษฎีการวิจัยข้อหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเป็นเป้าหมายของการวิจัย ก็คือมุ่งเน้นหาคำตอบต่างๆ เพื่อนำมาใช้แก้ไขปัญหาที่มีอยู่นะคะ เออแล้วข้อสองล่ะ ข้อสองบอกว่าการวิจัยเนี่ยเขาจะเน้นถึงการพัฒนาข้อสรุปนะคะ หลักเกณฑ์หรือว่าทฤษฎีต่างๆ เพื่อที่จะใช้ให้เป็นประโยชน์ในการทำนายเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ข้อสามเขาบอกว่าการวิจัยเนี่ยจะอาศัยข้อมูลหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่สามารถสังเกตหรือว่ารวบรวมได้นะคะซึ่งคำถามที่น่าสนใจบางคำถามอาจจะไม่สามารถทำการวิจัยได้เพราะว่าไม่สามารถรวบรวมข้อมูลมาศึกษาได้นะคะเอาง่ายๆก็คือการวิจัยจะอาศัยข้อมูลหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆนะคะที่สามารถสังเกตแล้วก็รวบรวมได้นะคะ อืม ต่อมาข้อสี่นะคะข้อสี่เขาบอกว่าการวิจัยเนี่ยต้องอาศัยเครื่องมือและการรวบรวมข้อมูลที่แม่นยำและก็เที่ยงตรงนะคะแม่นยำแล้วก็เที่ยงตรงเนาะอ่ะ ข้อที่ห้านะคะ เขาบอกว่าการวิจัยจะเกี่ยวการวิจัยเนี่ยนะคะจะเกี่ยวข้องกับการเก็บรวบรวมข้อมูลใหม่ๆจากแหล่งปฐมภูมิหรือว่าหรือว่าใช้ข้อมูลที่มีอยู่เดิมเพื่อหาคำตอบของวัตถุประสงค์ใหม่ อ่าข้อหกเขาบอกว่ากิจกรรมที่ใช้ในการวิจัยนั้นนะคะเป็นกิจกรรมที่กำหนดไว้อย่างมีระบบแล้วก็แบบแผน เนาะอ่า เรามาดูข้อเจ็ดนะคะข้อเจ็ดเขาบอกว่าการวิจัยเนี่ยต้องการผู้ที่รู้จริงๆนะคะในเนื้อหาที่จะทำการวิจัยนะคะหรือว่า ผู้เชี่ยวชาญนะคะผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเรื่องนั้นนะคะเนาะเพราะว่าต้องอาศัยความแม่นยำนั่นเองเนาะต่อมาข้อแปดนะคะ การวิจัยเนี่ยเป็นกระบวนการที่มีเหตุและมีผลนะคะ แล้วก็มีความเป็นปรนัยสามารถที่จะทำการตรวจสอบความเที่ยงตรงของวิธีการที่ใช้ข้อมูล ที่รวบรวมมาแล้วก็สรุป นะคะแล้วก็สรุปต่อมาข้อที่เก้านะคะก็คือสามารถที่จะทำซ้ำได้โดยใช้วิธีเดียวกันหรือวิธีการที่คล้ายคลึงกันนะคะ เนาะถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงกลุ่มประชากรหรือว่าสถานการณ์หรือว่าระยะเวลาเอาง่ายๆก็คือสามารถนะคะที่จะทำซ้ำได้โดยใช้วิธีเดียวกันก็ได้นะคะ หรือจะใช้วิธีที่คล้ายๆกันก็ได้นะคะ ต่อมาข้อที่เก้าก็คือการวิจัยนะคะต้องมีความอดทนนะนักวิจัยเนี่ยจะต้องเตรียมใจไว้ด้วยว่าอาจจะมีความลำบากในบางเรื่องนะคะหรือว่าในบางกรณีหรือว่าในบางกรณีเนาะ นะก็คือนักวิจัยค่อนข้างที่จะเป็น คนที่มีความอดทนเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าบางทีวิจัยบางเรื่องที่เจอปัญหาค่อนข้างที่เจอเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเนาะ ก็ขออภัยนะคะหน้าคุณครูอาจจะมืดหน่อยเนาะเพราะว่าฝนตกนะคะตอนนี้ฝนตกแรงมากนะคะตกแรงมากเนาะ ก็อาจจะทำให้ หลายๆคนก็อาจจะมองหน้าคุณไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะวันนี้ครูก็ ไม่ค่อยได้แต่งหน้าไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยเนาะฝนตกหลับสบายกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะต่อมานะคะข้อไหนแล้ว ข้อสิบแล้วเนาะนะคะต่อมาข้อสิบเอ็ดนะคะเขาบอกว่าการเขียนรายงานการวิจัยเนี่ยควรทำอย่างละเอียดและก็รอบคอบนะคะ ศัพท์เทคนิคที่ใช้ก็ควรที่จะบัญญัติความหมายไว้นะคะ อ่าแล้วก็ รายงานผลการวิจัยอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่ใช้ความคิดเห็นส่วนตัวไม่บิดเบือนผลการวิจัยนะคะดังนั้นการเขียนรายงานผลการวิจัยเนาะก็ต้องทำอย่างละเอียดนะคะรอบคอบนะคะถ้าหากว่ามีคำศัพท์นะคะที่เป็นคำศัพท์เฉพาะหรือว่าศัพท์ทางเทคนิคเนี่ยนะคะ ก็ควรที่จะบัญญัติความหมายไว้ด้วยนะคะเพื่อนะคะเพื่อนะเพื่อเป็นประโยชน์ ให้กับบุคคลอื่นที่ให้กับคนอื่นๆเนาะที่เขามาวิจัยของเรานะคะเขาก็จะได้เข้าใจหรือว่านำวิจัยของเราไปต่อยอดได้หรือว่านำวิจัยของเราไปเป็นตัวอย่างได้นะคะเวลาเขาอ่านศัพท์เทคนิคหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะได้เข้าใจเนาะต่อมาข้อสุดท้ายนะคะก็คือเขาบอกว่าการวิจัยเนี่ยต้องมีความซื่อสัตย์รวมถึงมีความกล้าหาญด้วยทั้งซื่อสัตย์ทั้งกล้าหาญนะคะ เอามาใช้ในการรายงานผลการวิจัยแม้ว่าจะขัดต่อความรู้สึกหรือว่าผลของการวิจัยผู้อื่นนะคะก็คืออย่างที่ครูบอกไปข้างต้นเนาะก็คือการวิจัยเนี่ยนะคะจะต้องเที่ยงตรงไม่มีเขาเรียกว่าไม่ใช้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะเพื่อที่จะบิดเบือนเนื้อหา ดังนั้นนะคะเมื่อนำมาเขาเรียกว่านำมา มามาแสดงผลการวิจัยแล้วเนี่ยนะคะก็จะต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็มีความกล้าหาญในการรายงานผลเนาะ เอามารายงานผลนะคะก็จะต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็มีความกล้าหาญนะคะเพราะว่าจะต้องพูดในเกี่ยวจะต้องพูดความจริงถูกต้องไหมคะต้องพูดความจริงว่าสิ่งที่เราได้มานะคะไม่ไม่ไม่ใช้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะมันก็อาจจะขัดต่อความรู้สึกหน่อยนะคะแต่ก็ต้องซื่อสัตย์นะคะอาจจะขัดต่อความรู้สึกเราแล้วก็ความรู้สึกของผู้อื่นเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะนะคะโอเค เรื่องที่สามนะคะก็คือความหมายของการวิจัยนะคะความหมายของการวิจัยเรามาดูไอ้วิจัยเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะคะวิจัยเนี่ยมันหมายถึงการแสวงหาความรู้การแสวงหาข้อเท็จจริงเพื่อที่จะตอบข้อสงสัยจากแหล่งที่เชื่อถือได้อย่างเป็นระบบ และมีเหตุผล นะโดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์มาเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นตัว เป็นตัวกลางในการแสวงหาความรู้ที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆนะคะแล้วก็รวมถึงมีจุดประสงค์ด้วยเนาะนะคะเอาง่ายๆว่าการวิจัยก็คือเป็นการแสวงหาความรู้ความจริงนะคะเพื่อที่จะตอบข้อสงสัยจากแหล่งที่เชื่อถือได้ นะคะเนาะ ต่อมานะคะเรามาดูความหมายของกระบวนการวิจัยอ่าเรามาดูความหมายของกระบวนการวิจัยคืออะไร กระบวนการวิจัยหมายถึงขั้นตอนนะคะกระบวนการวิจัยเขาก็บอกแล้วว่าเป็นกระบวนการดังนั้นก็จะต้องเป็นขั้นตอนถูกต้องไหมคะก็จะเป็นขั้นตอนของการศึกษาเกี่ยวกับการวิจัยนะคะตั้งแต่เริ่มต้นของการเลือกหัวข้อจนสู่การสรุปผลการวิจัยและนำไปเผยแพร่นะคะจะช่วยให้เห็นภาพรวมของการวิจัยอย่างเห็นได้ชัดเจนและก็นำไปปฏิบัติตาม ขั้นตอนที่ประสบความสำเร็จนะคะเมื่อมีข้อสงสัยในขั้นตอนใดก็สามารถตรวจสอบแล้วก็เพิ่มเติมแก้ไขได้นั่นเองเนาะ เรามาดูนะคะความสำคัญของกระบวนการวิจัยเขาบอกว่ากระบวนการวิจัยที่ดีนะคะจะต้องวิเคราะห์ปัญหาประเด็นปัญหาเราจะต้องจะต้องวิเคราะห์ประเด็นปัญหาแล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหาเนี่ยให้ชัดเจนตรงประเด็นนะคะ บ่อยครั้งที่ผู้วิจัยจำนวนมากวิเคราะห์ปัญหาและสาเหตุไม่ถูกต้องตรงประเด็นจึงส่งผลให้การออกแบบการวิจัยขาดความชัดเจนทำให้การออกแบบการวิจัยกรอบแนวคิดการวิจัยไม่สอดคล้องกับหลักแนวคิดการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องเหมาะสมและมีประสิทธิภาพเอาง่ายๆก็คือว่าความสำคัญของการวิจัยก็คือถ้าการวิจัยที่ดีใช่ไหมคะก็จะต้องเขาเรียกว่าต้องวิเคราะห์ประเด็นปัญหาแล้วก็แนวทางแก้ไขให้อย่างชัดเจนตรงประเด็นและก็ถูกต้องนะคะ เนาะ เรามาดูขั้นตอนการวิจัยขั้นตอนการวิจัยนะคะจะมีอยู่ห้าขั้นตอนด้วยกันนะคะขั้นตอนแรกก็คือเป็นการกำหนดปัญหาก่อนเนาะขั้นตอนแรกนะคะก็กำหนดปัญหาขึ้นมาก่อนว่าเราจะทำวิจัยเรื่องอะไรนะคะปัญหาคืออะไร ปัญหาคืออะไรแล้วก็กำหนดหัวข้อกำหนดปัญหามานะคะต่อมาข้อที่สองก็คือการตั้งสมมุติฐานนะคะเราก็ตั้งสมมุติฐานไปว่าจะเกิดถ้าเป็นแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะต่อมาข้อที่สามก็คือการรวบรวมข้อมูลนะคะก็คือเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ เขาเรียกว่าเก็บวิจัยคือหรืออะไรต่างๆที่ที่ทำให้เราได้ข้อมูลมาอาจจะเป็นการค้นหาหรือว่าอาจจะเป็นตัวเราเองนะคะที่ไปเก็บข้อมูลมาก็ได้แล้วก็แล้วก็มารวบรวมข้อมูลไว้นะคะ ข้อที่สี่ก็คือเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็แปลผลนะคะเราก็ไปเก็บรวบรวมมาแล้วใช่ไหมจากนั้นเราก็ วิเคราะห์ข้อมูลนะคะแล้วก็แปลผลออกมานะคะว่าข้อมูลที่เราได้มานั้นโอเคหรือเปล่านะคะผิดพลาดตรงไหนไหมแก้ไขปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะคะถ้าผิดพลาดเราก็แก้ไขปัญหาเนาะแต่ว่าถ้าถูกต้องและเรียบร้อยแล้วโอเควิจัยโอเคละนะคะเราก็นำมาในเรื่องของสรุปผลนะคะว่าผลของมันเป็นอย่างไรสรุปออกมานะคะว่ามีเขาเรียกว่า มี ขั้นตอนการทำยังไงนะคะที่ไปที่มาที่ไปปัญหาคืออะไรนะคะทำไปเพื่ออะไรนะคะก็นำมาสรุปผลให้เรียบร้อยนั่นเองเนาะนี่ก็คือเป็นขั้นตอนการวิจัยนะคะ ต่อมาเรามาดูประเภทของการวิจัยนะคะประเภทของการวิจัยเนี่ยจะเป็นทั้งแบ่งเป็นทั้งหมดเจ็ดประเภทด้วยกันนะคะคร่าวๆเนาะ นักศึกษาก็สามารถดูได้ที่ ดูเนื้อหาได้ตามที่อาจารย์ได้ ลง ไว้ในนวัตกรรมการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะก็จะมีข้อมูลอยู่ในตรงนั้นเนาะนะคะอ่ะอาจารย์จะพูดคร่าวๆให้ฟังก็คือประเภทของการวิจัยนะคะก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดเจ็ดประเภทนะคะ แบ่งเป็นทั้งหมดเจ็ดประเภทได้แก่ประเภทที่หนึ่งก็คือแบ่งตามวิธีการวิจัยนะคะสองก็คือแบ่งตามความสามารถในการ ควบคุมตัวแปร อันที่สามก็คือแบ่งตามแหล่งที่มาของข้อมูล อันที่สี่นะคะก็คือแบ่งตามระดับของข้อมูลนะคะ อันที่ห้าก็คือแบ่งตามช่วงระยะเวลาของเรื่องที่ศึกษานะคะอันที่หกก็คือแบ่งตามศาสตร์และสาขาวิชานะคะ และอันที่เจ็ดก็คือแบ่งตามประโยชน์ของการใช้ผลการวิจัยนั่นเองนะคะนี่คือประเภทของการวิจัยเนาะก็แบ่งเป็นเจ็ดประเภทด้วยกันนะคะอ่ะเรามาดูประโยชน์ของการวิจัยดีกว่านะคะ เราทำวิจัยเรื่องหนึ่งเราเอ่อเรื่องเรื่องหนึ่งโอด ฝนตกแรงมากนะคะนักเรียนฝนตกแรงมากนะคะ เนาะ ก็อาจจะได้ยินเสียงฟ้าผ่าหน่อยก็ ฟ้าร้องฟ้าผ่านะคะก็อย่าตกใจกันเนาะนะคะอ่ะเรามาดูประโยชน์ของการวิจัยนะคะมีอะไรบ้างประโยชน์ของการวิจัยมีทั้งหมดเจ็ดข้อด้วยกันนะคะทำวิจัยเรื่องทำวิจัยหนึ่งหนึ่งเรื่องนี้จะได้ประโยชน์อะไรบ้างอ่ะเรามาดูนะคะข้อหนึ่งเลยเขาบอกว่าช่วยให้เกิดพัฒนาวิทยาการหรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆอ่าทำวิจัยเรื่องหนึ่งก็จะเกิดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆขึ้นมาเรื่องหนึ่งหรืออาจจะหลายๆเรื่องนะคะอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่การวิจัยของแต่ละคนเนาะนะคะข้อที่สองก็คือช่วยให้ เลือกระเลือกวิธีระบบนะคะกระบวนการหรือรูปแบบที่ดีหรือเหมาะสมที่สุดในการดำเนินงานต่างๆได้นะคะ ประโยชน์ข้อที่สามก็คือช่วยในการกำหนดนโยบายกฎหมายแนวทางวางแผนการวิจัยเชิงนโยบายโดยตรงและการวิจัยอื่นๆได้นะประโยชน์ข้อที่สี่เขาบอกว่าช่วยให้เกิดการพัฒนาการวิทยาการหรือสิ่งอ๋อ อันนี้อาจจะซ้ำนะขออภัยนะคะนักศึกษานะคะขออภัยด้วยเนาะ ไม่เป็นไรอ่ะเรามาดูข้อที่ห้าดีกว่าก็คือช่วยในการประเมินแล้วก็ปรับปรุงพัฒนานะคะข้อที่หกเขาบอกว่าช่วย ให้ทราบสาเหตุและการแก้ไขปัญหานะคะแล้วข้อที่เจ็ดก็คือช่วยฝึกฝนและพัฒนาบุคบุค บุคคลบุคลากรจากการทำวิทยานิพนธ์หรือการทำวิจัยนะนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์นะคะของการทำวิจัยหลักๆเนาะนะ โอเคเรามาดู นักวิจัยนะคะ ขนาดครูนะคะยังมีจรรยาบรรณของครูเลยถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องมีเขาเรียกว่า จรรยาบรรณของนักวิจัยเช่นกันนะคะอ่ะเรามาดูจรรยาบรรณของนักวิจัยเขาบอกว่า นักวิจัยนะคะนักวิจัยต้องมีจรรยาบรรณเช่นเดียวกับอาชีพในศาสตร์อื่นๆด้วยสาเหตุนี้สภาวิจัยแห่งชาตินะคะจึงกำหนดจรรยาบรรณนะคะของนักวิจัยเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะกำหนดขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อเป็นแนวทางสำหรับนักวิจัยให้ยึดถือปฏิบัติเพื่อให้การดำเนินงานวิจัยตั้งอยู่บนพื้นฐานของจริยธรรมและหลักวิชาการที่เหมาะสม นะคะ ตลอดจน ประกันมาตรฐานของการศึกษานะคะ อืม ซึ่งมีทั้งหมดเก้าประการเนาะมีทั้งหมดเก้าข้อดังนี้เราไปดูทีละข้อกันดีกว่าเนาะ ข้อแรกเขาบอกว่านักวิจัยต้องมีความซื่อสัตย์มีคุณธรรม ในทางวิชาการและการจัดการ นักวิจัยต้องตระหนักถึงพันธกรณีในการทำงานวิจัยตามข้อตกลง นักวิจัยต้องมีพื้นฐานความรู้ในสาขาวิชาการที่จะทำการวิจัย นักวิจัยต้องมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่วิจัยทั้งสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะนักวิจัยต้องเคารพศักดิ์ศรีและสิทธิมนุษย์ที่เป็นตัวอย่างการวิจัยนะคะ นักวิจัยต้องมีอิสระทางความคิดโดยปราศจากอคติทุกขั้นตอนการวิจัยนะคะ นักวิจัยพึงนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในทางที่ชอบ นักวิจัยพึงเคารพความคิดเห็นทางวิชาการของผู้อื่นและข้อสุดท้ายนักวิจัยพึงมีความรับผิดชอบต่อสังคมในทุกระดับนะคะนะดังนั้นนักวิจัยก็จะต้องมีจรรยาบรรณของนักวิจัยเช่นเดียวกันนะคะ สรุปเลยนะคะอ่ะเรามาสรุปบทที่หนึ่งกันดีกว่าเนาะอ่ะมาดูนะคะ อ่ะสรุปเลยนะคะทฤษฎีการวิจัยคืออะไรทฤษฎีการวิจัยมันคือศาสตร์ศาสตร์หนึ่งนะคะที่ว่าด้วยเรื่องของระเบียบวิธีการวิจัยที่ได้รับการตรวจสอบและทดลองหลายๆครั้งจนเป็นที่ยอมรับได้ว่าเป็นกระบวนการที่จะทำให้ได้มาซึ่งคำตอบที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ก่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆหรือว่าทฤษฎีใหม่ๆนะคะ มาดูข้อสองนะคะ กระบวนการวิจัยคืออะไรกระบวนการวิจัยเนี่ยมันเป็นขั้นตอนของการศึกษาการวิจัยนะคะตั้งแต่เริ่มต้นของการเลือกหัวข้อจนไปสู่สรุปผลการวิจัยนะคะแล้วก็จากนั้นก็นำไปเผยแพร่นะคะเพื่อที่เพื่ออะไรเพื่อที่จะช่วยให้เห็นถึงภาพรวมของการวิจัยอย่างชัดเจนแล้วก็นำไปปฏิบัตินำไปปฏิบัตินะคะตามขั้นตอนที่ ประสบความสำเร็จแล้วนะคะเนาะต่อมาข้อที่สามก็คือรูปแบบของการวิจัยก็คือสามารถจัดได้หลายแบบนะคะขึ้นอยู่กับเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดแบ่งเนาะ ก็ ประเภทของการวิจัยตามเกณฑ์นะคะก็จะแบ่งเป็นเจ็ดประการด้วยกันนะคะเรามาดู เจ็ดประการมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีหนึ่งวิธีการวิจัยนะคะข้อสองก็คือบทบาทของผู้วิจัยนะคะข้อสามคือแหล่งที่มาของข้อมูลนะคะข้อสี่คือระดับของข้อมูลนะคะข้อที่ห้าก็คือช่วงระยะเวลาของเรื่องที่จะศึกษา ข้อที่หกก็คือศาสตร์และสาขาวิชาและข้อสุดท้ายก็คือประโยชน์ของการ ประโยชน์ของการใช้ผลการวิจัยนั่นเองนะคะนะ ก็วันนี้นะคะก็ถือได้ว่าหลายๆคนก็ได้รู้เกี่ยวกับ ขั้นเขาเรียกว่าเครื่องมือเอ้ยไม่ใช่สิ หลายคนก็ เขาเรียกว่าวันนี้ได้ความรู้นะคะเบื้องต้นเกี่ยวกับการวิจัยไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเนาะก็หวังว่าเด็กๆนะคะคงจะ นำความรู้นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดเนาะนะคะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นเวลาอันสมควรแล้วเนาะแล้วก็เรียนกันมาพอสมควรแล้วนะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ คุณครูก็ได้มีการทำแบบฝึกหัดก่อนเรียนหลังเรียนไปแล้วเนาะก็อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดหลังเรียนกันนะคะ ได้กี่คะแนนก็ขอให้นักเรียนก็สู้ๆแล้วก็ตั้งใจทำเนาะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ